เนื้ออะไรคะ
เนื้อวัวครับ เนื้อวัว
เนื้อวัว
เนื้อวัวเม็กซิกัน
เนื้อวัวเม็กซิกันเลยเหรอคะ
เอา
เออเนื้อควายเม็กซิกันเนื้อกระทิงหรือเปล่า
เนื้อควายเม็กซิกัน อ่า อันนี้คือวิถีหนุ่มๆหนุ่มๆทางเหนือนะคะ หนุ่มๆน่านนะคะ เขามากันอย่างนี้เลย
แต่อันนี้เป็นหมู
ว้า
อันนี้ย่างตรงนี้มัน
ว
หมูนิวซีแลนด์
อ๋อ มันมีหนังด้วยนะคะ
หนังกรอบกรอบ
ว้า
กรุบกรุบ
ว อากาศหนาวๆแบบนี้เราต้องกินอย่างนี้ นี่มีด มีดหั่นหมูเหรอคะไหนขอดูมีดหั่นหมูหน่อยค่ะ
เอ่อพอพอดีมีดในตำนานครับเพิ่งหาเจอ
มันมันอยู่ในป่าเยอะ
ไปเจอในป่า
โอ๊ยตายแล้วแล้วสุกหรือยังคะ
เรียบร้อยครับ
จริงเหรอ
ชิมได้
ดูหนังอะดูหนังตา
ชิมได้เลยชิมได้เลย
ชิมได้เลยอ่าเอาเอาชิ้นกรอบๆไหมอ่า
เดี๋ยวค่ะ โอเค เดี๋ยวโชว์นี้ว้าวแล้วดู
อ่า อ่าเคี้ยวเคี้ยว
แล้วดูคนคนทำหน่อยนะนี่มีแฟนหรือยังคะ
ว่าคนคนถ่ายชิมนี่
มีแฟนหรือยังคะ
อ๋อพอดียังโสดครับ
ว้า
เพิ่งโสดนะเนี่ยเราอะ
ว ต้องต้องการห้อง
ฝากฝากช่องฝากช่องด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ช่องอะไรดีคะ
เอ่อตอนนี้จากน่านนาซีตอนนี้เปลี่ยนเป็นเม่นนาซีนะครับผม
อ๋อ เม่นนะสินะคะ
อย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ
แต่ว่าปักหมุด location หน้านาซีอยู่นะคะ ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ต้องรีบเปลี่ยนแล้วนะคะ
ยังอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนครับพอดีเปลี่ยนไม่ทัน
เออต้องรีบแล้วค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ
อ่ะชิมชิมชิมให้ดูหน่อยครับ
มันร้อนนะคะ มันร้อนค่ะอ้ามอร่อยมาก ๆ เลยค่ะ
เอาเลยยังไม่ได้ชิมเลย
กินแล้วอ๋อไม่ถีคนเมืองนะเจ้า
เขียงเปเลอร์อันเนี้ยเขียงประมาณแต่มันเป็นสี่เหลี่ยมไง
มีมีมี
ก็ยกขึ้น ฝันอยู่ในป่า